สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบ นะครับ เดือนธันวานะฮะ สองห้าหกเจ็ด นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องรีบพูดคำว่าหกเจ็ดหน่อย เดี๋ยวพูดอีกวันก็หกเจ็ดนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ปีหน้าก็หกแปดนะครับน่า เดี๋ยวได้พูดหกเจ็ดอีกสักวันสองวันนะครับโอเคนะฮะ วันนี้มีเรื่องงามยามดีเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้พระอธิษฐานจิตขอพรนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่นะฮะขอ เรื่องสำคัญสำคัญนะฮะเผื่อว่า มันเป็นได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่หัวหน้าคนที่เรารักเคารพศรัทธาที่คุยกับ บุปการีก็ได้นะฮะคนที่เราผูกพันนะครับขอให้ท่านให้พรก็ได้นะฮะหรือบางทีขอ ขอตังค์นะฮะขอตังค์นี้เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงๆนะฮะเอาตังค์มาให้เออเนี่ยน่าชื่นใจกว่านะครับเอาตังค์ให้แล้วค่อยขอพรโอ้โหยิ่งแบบพลังในการให้พรคงจะคุยกันได้ ให้พรได้เป็นสิบนาทีเลยนะฮะเนี่ยครับก็เรียกว่าทำอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆอ่าแล้วกันนะฮะในการที่จะขอให้อีกฝั่งหนึ่ง รักเราเชื่อเราเข้าใจเราอนุมัติให้เราหรือทำตามเราก็คือลูกน้องบริวาร หรือว่าจะอนุเคราะห์เราอะไรก็ตามนะฮะอุปถัมภ์เรานะฮะก็ได้นะครับนี่แหละจังหวะดาวมันเด่นนะฮะจริงๆดาวมันดีเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะทำอะไรส่วนตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เงินนะครับเป็นพิเศษนะครับ วันนี้หลายคนก็วันหยุดนะฮะแต่บางคนที่ทำงานก็ลุยเต็มที่นะ แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ จริงๆมันก็เหมาะกับการคุยเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญนะฮะจับเข่าคุยนะครับจับเข่าคุยเรื่องสำคัญ บางทีเพื่อนๆอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบ ต้องคุยนะฮะถึงเวลาต้องคุยกันแล้วอ่าฟังแล้วตกมาน่าจะตกใจมั้งนะ คุยกับแฟนนะฮะนัดหมายเดี๋ยวตอนเย็นนะฮะถึงเวลาเราต้องคุยกันสองคนแล้วนะเออว่า เราจะเอายังไงกับชีวิตคู่กันต่อนะครับอ่าหรือว่าเราจะพัฒนาการชีวิตคู่นะครับในปีหน้าอย่างไรซื้อบ้านดีไหมซื้อรถดีไหมหรือว่าจะผ่อนบ้านผ่อนรถไหวไหมหรืออะไรก็ตามนะครับเนี่ยก็ใช้ในช่วงวันนี้นะครับในการคุยต่างๆนานาได้นะครับโอเคนะ แล้วก็นี่นะฮะเรื่องของสามราศีเดือนมกราคมปีหกแปดดีกว่าเฮงกว่านะเออก็มีนะฮะ แล้วก็ เรียกว่าบรรยากาศเรื่องยากๆหรือเรื่องเครียดๆในช่วงเดือนธันวามันเบาบางลงกว่าช่วงเดือนมกรานะฮะมีสามราศีนะครับ แต่ราศีอื่นก็อย่าไปเครียดนะบางทีเพื่อนๆอาจจะเป็นดวงที่ส่วนไม่มากนักนะครับ ที่ดีเหมือนกันก็มีนะฮะน่าก็มีนะครับโอเคนะครับลองเข้าไปดูว่าราศีไหนบ้างแล้วก็ดีอะไรที่แตกต่างกันนะไม่ใช่ว่า ดีเหมือนกันหมดเลยเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภมันไม่ใช่นะฮะการที่ดีนี่แต่ละราศีดีอะไรนะฮะผมก็จะแยก เรื่องให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละดวงชะตาของมนุษย์เรามันซับซ้อนอย่างนี้แหละนะฮะดีมันก็ดีไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ดีไม่เท่ากันนี่แหละนะ โอเคนะครับเหมือนกับ เรื่องที่ต้องระวังนะฮะบางทีมันก็มีเรื่องที่ต้องระวังที่แรงกับไม่แรงนะครับโอเคนะครับต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้นะฮะอ่า เลขแรกครับคือ เลขศูนย์นะครับอืมต่อมานะครับเลขที่ถูกโฉลกพิเศษนะฮะคือเลขเก้านะฮะเลขต่อมาคือเลขสี่เลขสุดท้ายคือเลขแปดส่วนเลขที่ ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขหนึ่งนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันสำคัญคือทำอะไรก็ตามนะครับ วันอมวสีนะฮะทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องสำคัญพยายามอย่าหงุดหงิดอย่าอารมณ์เสีย ท่านที่เดินทางวันนี้นะฮะก็ขับรถดีๆนะครับ เรื่องของสุราหรืออะไรเมาๆนี่เลี่ยงๆนะฮะ มันจะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับในแต่ละเทศกาลเนี่ยมันก็เยอะนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่า สั่งเรื่องสำคัญนะฮะก็คือเรื่องสุรานะฮะก็ต้องระวังนะครับ เมาไม่กลับนะฮะ นอนที่นั่นนะฮะหรือให้คนขับกลับแทนก็ว่าไปนะครับ เมานี่ไม่ใช่ไม่ขับนะไม่ต้องกลับเลยนะครับให้คนไม่ให้คนมาช่วย เอาเราไปไหนแทนนะครับกลับบ้านพากลับบ้านนะฮะโอเคนะ save save ร่างกายนะปีนี้ ดาวอังคารโคจรเป็นนิจนะครับอังคารคือเรื่องของรถนะโคจรเป็นนิจนะครับมันก็มีเหตุเรื่องของ รถหรือยานพาหนะในการขนส่งนะฮะเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้แหละที่ต้องระมัดระวังนะฮะ และสามสิบวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือดาว ศุกร์ย้ายโอ้โหวันนี้เป็นวันนี้เรื่องหลายเรื่องเหมือนกันนะดาวมีทั้ง วันแห่งการก๊อปปี้มีทั้งวันสิ้นปีนะครับก็อีกวันหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของดาวศุกร์ย้ายนะครับโคจรไป spark ดาวเสาร์นะฮะ ระวังชีวิตคู่นะครับผมก็เตือนบ่อยนะฮะผมพยายามเตือนบ่อยๆเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นมาก คือบางทีพูดครั้งเดียว แล้วอีกสัปดาห์หนึ่งนะฮะดาวค่อยย้ายมันจะจำไม่ได้นึกไหมฮะดาวย้ายสามสิบดาวศุกร์นะฮะแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของการช็อปกระจายหนักหน่วงที่สุดนะครับในรอบหลายปี ก็คือช่วงนี้แหละส่วนเรื่องของปีใหม่นี่แหละ แล้วก็ชีวิตคู่ระวังทะเลาะเบาะแว้งนะครับเดินทางไปไหนทะเลาะระหว่างทางหรือทะเลาะในที่ที่เราไปเที่ยวนะฮะแล้วก็กร่อยแล้วก็งอนงอนไปครึ่งวันอะไรเงี้ยคือไม่เอานะฮะบางทีใครที่เคยมีอารมณ์แบบนี้อย่าอย่าให้ซ้ำรอยเดิมนะฮะเราเติบโตขึ้นทางจิตใจ เพราะฉะนั้นเราต้องรับมือได้ดีขึ้นนะฮะเนี่ยสองสามเรื่องหลักๆนะครับคือเรื่องอุบัติเหตุนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของการหมุนเงินเพราะว่าดาวศุกร์เจอดาวเสาร์มันจะมีรอยรั่วทางการเงินเยอะ เดี๋ยวเดินทางไปหาญาติพี่น้องเดี๋ยวเจอเพื่อนยืมตังอะไรก็ตามคือรายจ่ายบานเลยนะฮะแล้วก็เรื่องความรักนะฮะดาวศุกร์คู่ดาวเสาร์เนี่ยปัญหาชีวิตคู่นะครับมันจะงองงกังแงงนะฮะมันทำให้เรากังวลชีวิตคู่เป็นพิเศษนะครับก็เตือนเรื่องนี้ด้วยนะครับนี่นะเรื่อง safe safe ที่ต้องระมัดระวังนะฮะ เรื่องอื่นๆผมไม่ค่อยห่วงนะครับมันก็พอก้อมแก้ม ได้นะฮะแต่ว่าดาวศุกร์กับเสาร์เนี่ยชีวิตคู่ชีวิตความรักนะฮะเราจะเจอเพื่อนๆเจอบททดสอบ ชีวิตคู่จะมากจะน้อยแน่ๆนะครับในรอบ การปีใหม่นี้นะฮะในรอบดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ครับ จะบางทีบางคนขี้งอนก็จะงอนหนักหน่วงเลย บางทีเป็นคนที่อารมณ์เสียกับแฟนบ่อยๆก็จะอารมณ์เสียหงุดหงิดแรงเลยนะครับนี่ต้องระวังนะฮะ เนี่ยแหละนะครับอย่าลืมขอเข้ามาขออโหสิกรรม ระหว่างกันบ้างนะครับเรากับแฟนนะฮะ คนใกล้ตัว มักจะเป็นคนที่เจ็บตัวก่อนใครเสมอนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะการให้อภัยก็จะเป็นคนที่ถูกให้อภัยที่หลังเสมอนะฮะนี่แหละความเป็นคนใกล้ตัวบางทีมันคงไม่ทุกคนนะแต่ก็สำหรับใครบางคนนะฮะ ที่ไม่ค่อยได้เกรงใจนะฮะเพราะเป็นเหมือนคนกันเองนะฮะก็จะใส่อารมณ์ทุกอย่างได้กับคนใกล้ตัวนะฮะก็ไปอโหสินะฮะแล้วก็ไปขอขมาก็บ้างนะฮะขอขมาจะไม่ต้องแบบโอ้โหไปนั่งกราบนะครับก็ขอโทษนะถ้า ปีนี้ทำอะไรไม่ดีหรือทำให้ไม่ถูกใจนะ อะไรที่ทำให้เธอไม่สบายใจก็ขออโหสินะอ่าปีหน้าเดี๋ยวก็ปลายปีก็ขออโหสิใหม่นะปีหน้าค่อยว่ากันนะอะไรก็ว่าไปนะครับนะเอาเอาที่เราสะดวกนะครับ มันจำเป็นนะฮะ พอวันยุคปัจจุบันเนาะคนเราตายวันตายรุ่งก็ไม่รู้เนาะ ได้อโหสิกรรมเป็นระยะระยะบางทีก็ดีนะมันทำให้ บางทีเราอาจจะหนึ่งสบายใจนะฮะสองบางทีเขา ให้อโหสิกรรมหรือว่าขอขมากรรมทั้งคู่เนี่ยแล้วมันทำให้ ปลดเปลื้องอะไรบางอย่างในใจหรือที่ฝังในใจนะครับของทั้งคู่ได้นะครับ โอเคมันมีแต่ประโยชน์นะฮะไม่มีโทษหรอกนอกจากซะว่ามีบางคนมีนะจะเรียกแฟนเดี๋ยววันนี้จะขอขมาขออโหสิหน่อย แฟนไม่ยอมนะแฟนไม่ยอมเพราะอะไรไหมฮะ เขากลัวเลิกกันนะครับนี่แหละเพราะว่าถ้าทั้งบางคู่นะที่กองงองกันแงงกันนะฮะสมมติว่าฝ่ายชายทำร้ายใจฝ่ายหญิงบ่อยฝ่ายหญิงรู้สึกอยากเลิกบอกอะไรก็ไม่เลิกนะครับ เวลาไปดูหมอนะฮะหมอดูหมอดูหมอดูจะบอกให้ไปขอขมากรรมแล้วก็ให้ไปขออโหสิกรรมแฟนนะฮะ แล้วมันจะขาดกันง่ายอ่าบางคนได้ยินคำแบบนี้มานะฮะ แล้วพอบางทีอยู่ผู้หญิงก็มาบอกว่าเดี๋ยวจะขออโหสิกรรมขอขมากรรมผู้ชายมันคุ้นๆว่าประโยคนี้ เหมือนจะเคยได้ยินนะฮะในการดูดวงจากไหนมาว่าถ้าจะเลิกกันต้องขอล้างหนี้ก่อนอ่าดังนั้นผู้ชายบางคนเขาก็ไม่รับหรือบางทีแฟนอีกคนเขาก็จะไม่รับในการอโหสินะฮะก็ไม่เป็นไรฮะก็ไม่โอโหเราก็โหในใจของเราเองก็ได้นะฮะ นะ คนจะอยู่ด้วยกันยังไงก็อยู่นะฮะคนจะไม่อยู่ด้วยกันยังไงก็ไม่อยู่นะอย่าพยายามยังไงก็ไม่อยู่นะฮะ คู่มันมันเหมือนกับน้ำกับน้ำมันนะฮะบางทีมันผสมกันไม่ได้ถึงช่วงเวลาหนึ่ง การเป็นน้ำกับน้ำมันมันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็จะอยู่กันยากนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็ ขยับขยายขยื่นเดี๋ยวปีพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องอะไรเสริมเสริมเสริมเรื่องของเคล็ดมงคลอะไรบางอย่างเพิ่มให้นะฮะโอเคนะครับก็ขอให้โชคดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะตลอดมาแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม นะครับในช่องของพวกเรานะบ่อยๆก็หรือว่าจะตามสะดวกตามสมควรตามเวลาก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทำ time stamp เข้ามาคอมเมนต์ทุกๆท่านนะฮะขอบคุณมากขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา เรียกว่ามาเป็น member นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับชื่นใจนะฮะอยู่กันยาวๆนะปีหน้าให้อยู่ด้วยกันอยู่นะฮะโอเคครับไปดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรฮะกุมแล้วก็มีนะฮะช่วงนี้คนมังกรเป็นมังกรเรียกว่าต้องเก็บตัวนะอ่าวันนี้ทำอะไรไม่ใช่เก็บตัวคือไม่ต้องไปไหนนะฮะเพียงแต่ว่าทำอะไรระมัดระวังคนเข้าใจผิดหรือเอ่ยปากอะไรฟังแล้วคนก็เข้าใจผิดช่วงนี้ระวังเรื่องของการสื่อสารคุยแล้วก็เข้าใจไม่ตรงกันนะฮะระยะนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานก่อนบางคนที่ทำงานวันนี้มีงานจุกจิกหลากหลายเรื่องให้ต้องทำหรือว่าวันนี้มีอะไรที่มันแทรกด่วนกว่าปกติเข้ามาให้ทำซึ่งเราก็สามารถทำแล้วก็ทำได้ดีนะฮะชวาดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของแต่ว่ามันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือมันมีอะไรด่วนเปลี่ยนแผนการเล็กน้อยนะฮะถ้าทำงานถ้าไม่ทำงานก็จะมีการเปลี่ยนแผนวงนี้นะฮะเล็กน้อยเปลี่ยนเวลาหรือเลื่อนเวลาเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนหน้าเลื่อนหลังอะไรก็ตามนะครับหรือว่าช่วงนี้มันจะมีสิ่งที่ต้องแก้เกมแก้ปัญหาก่อนเล็กน้อยแล้วก็ค่อยทำได้ต่อนะฮะแปลว่าเนี่ยจะไม่แค่ไม่ใช่แบบราบรื่นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แก้เกมแก้ปัญหาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะฮะเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่ก็ทำได้ดีนะฮะต่อมาเรื่องของเงินทองครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายคือหมุนได้ตามปกตินะ คือค่าใช้จ่ายมีเกี่ยวกับการซื้อของจำเป็นซื้อของสำคัญซื้อของจุกจิกโดยทั่วไปเรามันก็หมุนเงินได้นะครับจังหวะดาวในเรื่องของการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนี่ผมนี่มองว่าชาวราศีมังกรนะเผื่อว่ามีอะไรที่อยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากลุยอยากจัดการอะไรก็ตามก็ลงมือได้นะฮะเรื่องของเงินในการซื้อในการใช้นะครับผมเชื่อว่าคนราศีมังกรเป็นคนที่วางแผนเรื่องของการเงินดีอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อผมก็ เห็นว่าเด่นแล้วเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะคือไม่ต้องแบบทักทายได้เลยฮะคือโอเคครับวันนี้อยากจะซื้อหรือไม่อยากซื้อก็ตามสะดวกนะครับแล้วก็สำคัญในช่วงนี้เราระวังอย่างคือข้าวของใช้บางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังเงินเนี้ยมันอาจจะต้องใช้หรือซ่อมพวกนี้ก็ก็เตรียมเงินในส่วนนี้ด้วยนะฮะระวังคนมาเอาเปรียบนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้เป็นวันที่แฟนงอนหรือว่ามีความมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความรักนะฮะช่วงนี้หรือวันนี้พยายามคุยนะครับเรื่องที่สบายๆใจนะฮะหรือว่าอย่าขุดคุยอย่าทะเลาะกันนะฮะถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะหนักแน่นเมตตาแล้วสุดท้ายถ้าจะไม่ต้องทะเลาะคือเดินไปก่อนนะฮะเปลี่ยนเรื่องคุยไม่ได้ก็เดินหนีไปก่อนนะฮะมีธุระอะไรเงี้ยว่าไปนะฮะแล้วก็ ต่อมาเรื่องของแต่คนโสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาด้วยนะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สผมห่วงเรื่องอาหาร มันทำให้ป่วยนะฮะท่านที่อยู่ในวัยสวครับระวังปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับแล้วก็รีวิเวศีรษะนะฮะท่านมีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้จะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษทำกิจกรรมอะไรก็ตามเขาก็ทำให้เรามีรอยยิ้มนะครับก็โอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมครับ เสน่ห์ราศีกุมเสื้อผ้าครับวันนี้ผมเตือนนิดนึงว่าวันนี้ต้องมีเสน่ห์ในมุมของการเดินทางไปไหนมาไหนเจอผู้ใหญ่เจอคนที่เรารักเจอคนที่เออง่ายๆคือเน้นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงครับในช่วงนี้คืออย่างน้อยถ้าไม่แบบ ไม่ต้องแบบเนียบเกินเราก็ ให้ดูดีนิดนึงแล้วกันนะวันนี้นะเออถือว่าให้แต่งตัวให้ดูดีๆนะถูกโฉลกนะครับโอเคเรื่องงานกิจกรรมก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะเรื่องงานหรือว่าเซอร์ไพรส์เรื่องเจอใครที่ไม่คิดว่าจะเจอนะครับโดยรวมไม่ได้มีอะไรกังวลอะไรเพียงแต่ว่าให้รู้ก่อนว่าอ่ะวันนี้ก็ดูเนียบๆหรือว่าดูเท่ๆสวยๆหล่อๆกันนิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคนะครับอืมมันมันมีประโยชน์จริงแล้วก็ต่อมานะครับ มีดวงยุ่งๆกับคนรอบข้างนะคนรอบข้างจะวานให้ช่วยทำบางอะไรบางอย่างซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับจังหวะดาวมันเด่นเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องการเจรจาเรื่องการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนถือว่าดวงเด่นเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะฮะตัวนี้มีอะไรที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเงินทองนะครับสำเร็จนะครับในเรื่องของเงินทองถ้าจำเป็นต้องหมุนต้องใช้ต้องแก้ต้องเคลียร์เออประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะฮะดูแล้วดวงการเงินก็ไม่ได้เสียหายแถมได้ซื้อของถูกใจผมมองว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่าเพราะฉะนั้นจะจับจ่ายใช้สอยเรื่องอะไรก็ตามก็เอาตามตามสะดวกของเราได้เลยนะฮะจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของการหมุนใช้หาหรือวางแผน control เรื่องเงินทองได้วันนี้มีโอกาสได้ซื้อของถูกใจหรือให้กับคนที่รักนะครับมีเกณฑ์การเดินทางหรือใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางพอสมควรได้แล้วนะฮะแต่มันยังพอหมุนได้นะครับก็โอเคนะฮะจังหวะดาวเด่นเรื่องของความรัก คนที่โสดวันนี้ดวงดีนะฮะโสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบมีโอกาสจะคุยแล้วสานต่อความสัมพันธ์ได้นะฮะ ส่วนคนที่มีคู่แฟนเลยนะฮะช่วงนี้ดาวความรักระยะนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงครับช่วงนี้ระวังความขัดแย้งเล็กๆหรือว่าคุยเข้าใจไม่ตรงกันหรือมีเรื่องอะไรหงุดหงิดใจนะฮะบางคนไม่ถึงกับทะเลาะแต่ว่าจะงอนๆหรือบางคนทะเลาะก็จะทะเลาะแรงขึ้นเป็นพิเศษนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับในช่วงนี้นะครับจังหวะดาวเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังปวดหัวร้อนในร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวก็เรียกว่า อาจจะตากแดดนิดนึงก็ได้นะฮะบางทีใช้วิตามินดีมาช่วยนะฮะมันจะกระชุ่มกระชวยนะฮะให้เหงื่อออกเอาพลังเอา เศษอะไรที่อยู่ข้างในออกมานะฮะมันต้องใช้ หลายๆทางนะฮะอ่านการกินให้โอเคนะช่วงนี้มันมีดวงไม่ค่อยสบายสบายตัวต่อมาท่านที่วัยสวครับระวังโรคประจำตัวนะครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้นะครับจะเป็นวันที่โอเคเขาทำให้เรามีความสุขพิเศษมีอะไรที่คุยแล้วสบายใจคุยด้วยนะฮะกับลูกเราหรือว่าทำอยู่ใกล้ๆชิดนะฮะมันมีพลังงานพิเศษนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศี มีนฮะเรื่องของ กิจกรรมภารกิจวันนี้มีความคืบหน้าเด่นการแก้ปัญหาการเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างครับช่วงนี้ระวังคนใกล้ตัวป่วยก็ไม่สบายหรือมีการเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะฮะจังหวะดาวดีเรื่องของการเดินทาง ไปในที่ที่เราอยากไปหรือว่า ทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จครับมีโอกาสใหม่ๆมาคว้าไว้มีดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญก็เด่นว่าไปครับการติดต่อการเจรจาการพูดคุยช่วงนี้คำพูดวาจามันเด่นนะครับการพูดการคุยการจัดการถ้าเป็นไปได้ครับระยะนี้สิ่งที่ต้องเตือนคือ การหมุนเงินช่วงนี้ใช้จ่ายแบบเยอะมากๆนะฮะหรือว่าใช้จ่าย นอกเหนือจากที่เราคาดการไว้ครับอันนี้ก็ control เรื่องของเงินทองได้ก็ control ไว้นะครับจังหวะดาวเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ การทำงานเชิงรุกเด่นการคุยกับคนที่รักเด่นหรือว่าไปเรื่องความรักนะฮะคนที่โสดชุดที่คุยกับคนที่เราชอบแจ่มเลยนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนช่วงนี้เราความรักก็เด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยวันให้ช่วยมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออย่างน้อยก็พอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องนะฮะระหว่างกันได้นะครับมันมีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ปัญหาอันนี้จะมี ปัญหาคนรอบข้างวอนให้เราช่วยนะครับซึ่งเราก็พอจะช่วยเหลือได้นะครับจังหวะดาวอย่างนี้นะฮะ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงลองเขาป่วยก็ไม่สบาย หรือว่ามีเรื่องร้อนใจฉะนั้นต้องมีเวลาให้เขาเป็นพิเศษนิดนึงนะครับหรือคอยสังเกตหรือคอยให้คนใกล้ตัวสังเกตลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเราดูดีๆนะฮะเรื่องระวังเรื่องป่วยไม่สบายหรือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับเรื่องต่อมาเรื่องความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้วันเด่นครับคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบมีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วยดาวความรักเด่นพึ่งพาอาศัยไหว้วานให้ช่วยหรือให้ทำกิจกรรมหรือวานให้ทำอะไรเป็นพิเศษก็ได้นะฮะระยะนี้ระวังอย่างหนึ่งคือระวังเรื่องของ แฟนอารมณ์จะสวิงสวิงเล็กน้อยหรือว่าอารมณ์อาจจะหงุดหงิดใช้คำพูดที่เราอาจจะไม่อยากฟังนะเออบางทีเราก็ปล่อยผ่านบ้างนะฮะ ถ้าเก็บทุกรายละเอียดในทุกคำพูดแล้วห้ามใครพูดไม่เข้าหูเลย เราจะทุกข์ใจกว่าใครนะฮะโอเคนะพยายามวันนี้ยืดหยุ่นใจเย็นอารมณ์ดี หรือถ้าไม่อารมณ์ดีก็ไม่ต้องร้อนใจนะเออวันนี้พยายามหนักแน่นในอารมณ์ไว้นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นิดนึงฮะระยะนี้ระวังสุขภาพร่างกายใครที่เป็นความดันระวังไมเกรนปวดหัวเป็นหวัดนะครับถ้าในวัยสวระวังปวดหัวเป็นหวัดนะครับช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของอาการปวดหัวนะฮะแล้วก็เรื่องของอาการเป็นไข้นะครับ save save ร่างกายนิดนึงครับต่อมาครับชาวราศีมังกรฮะเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มใบหน้าแต่งหน้าแนวอบอุ่นโดยสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้ ดวงความรักจะมีปัญหาฉะนั้นต้องระมัดระวังหรือให้ความสำคัญแก่ชีวิตคู่นะฮะและอย่างน้อยก็หนักแน่นมั่นคงเลี่ยงการทะเลาะชวดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับมีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำเรื่องอะไรยากๆมันจะง่ายโดยรวมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะจะมีวันนี้มีของอร่อยทานนะเออหรืออาจจะได้ไปได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานวันนี้กิจกรรมสำคัญสำคัญสำเร็จเพียงแต่ว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแฟนหรือคนใกล้ตัว อาจจะมีเรื่องให้เราต้องแบบเคลียร์นะแล้วก็ปลอบใจอะไรเงี้ยนะฮะเป็นพิเศษนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีกุมฮะเสน่ห์กุมเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มๆหรือแนวอบอุ่นอบอุ่นสบายตาก็ได้นะฮะแต่ให้ดูดีไว้ก่อนนะครับวันนี้นะครับแล้วก็การทำงานก็หรือว่าผลงานเด่น มีดวงกับการได้อะไรฟลุกๆเข้ามานะหรือมีข่าวดีๆอะไรที่เราฟังแล้วน่าชื่นใจนะแล้วก็วันนี้ดาวศุกร์โคจรทับนะครับจริงๆมันก็ต้องให้เรื่องดีๆก่อนนะฮะ ช่วงนี้กิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวจะเริ่มมาหลายเรื่องขึ้นช่วงนี้เป้าหมายในสิ่งที่เราอยากทำมันมีเกณฑ์สำเร็จได้โชคลาภพิเศษพิเศษเข้ามาหรือว่าได้แล้วเสียนะครับมันเป็นทุกขลาภเพราะฉะนั้นได้มาปุ๊บต้องรีบผ่องถ่ายรีบบางทีอาจจะต้องโอเคใช้ในเรื่องการทำบุญหรือให้บุพการีหรือถ้ามีโชคนะฮะหรือถ้าอะไรมาก็ต้องแบบเพื่อแผ่นะฮะโอเคนะครับ ใครให้ผลไม้มาเป็นกระเช้าก็แบ่งๆคนรอบข้างเออเนี่ยมันก็เรียกว่ากระจายโชคลาภนะฮะโอเคนะอ่ะได้ใช้ได้ครับต่อมาครับชาวราศีมีนนะฮะเสน่ห์มีนเสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสดวงตาให้มีพลังร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมวันนี้ครับเป็นวันที่ระวังสุขภาพร่างกายลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนะครับแต่เรื่องของงานหรือภารกิจสำคัญสำคัญวันนี้สำเร็จการแก้ปัญหาการเจรจาสำเร็จการทำงานเชิงรุกเด่นหรือการทำเรื่องยากๆมันจะง่ายโดยรวมวันนี้ถือเป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญที่ถือจะมีการเดินทางนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของการได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับกิจกรรมสำคัญสำคัญวันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องทำพร้อมๆกันแต่โดยรวมทำได้ดีครับเพียงแต่ว่าห่วงเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอยู่บ้างนะครับให้คนช่วยเหลือดูแลด้วยนะครับโอเคฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ได้ฟัง กลางคืนก็นอนหลับมีความสุขนะครับท่านที่ฟังรุ่งขึ้นก็ขอให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะเดี๋ยววันถัดไปก็จะเข้าสิ้นปีนะโอเคขอให้โชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ